อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันที่สำนักแต่งรถคาร์วอชแปดแปดแปดนะครับถอดได้ใส่ไม่ได้นะครับผมอ่ามาดูของแต่งรถฟอร์ดระดับโปรพรีเมียมนะครับนี่นะครับโช้ค sub tank นะครับแล้วก็ชุดโช้คหน้า sub tank นะครับ โอ อี สองจุดห้า นะครับผมทั้งคู่แบบนี้เลยทั้งเซ็ตนะครับผมแล้วก็สปริงสตั๊ดปรับระยะนะครับต่อด้วยครับปีกนกปรับองศาได้ระดับเทพในตำนานเลยทีนี้ครับถ้าชุดนี้ไปนี่รอๆเลยนะครับอัดเข้าใส่รถฟอร์ดเรานะครับผมฟอร์ดนี้เป็นฟอร์ดของลูกพี่เธอครับโทโบนะโทโบอ่าชุดนี้รอๆเทพๆไปเลยครับเราไม่รอช้าจัดของเทพแน่นๆชุด Profender นี้เลยนะครับรอทีมงานช่างถอยรถขึ้นห้อยนะครับผมอ่าปรับแต่งเตรียมเครื่องมือดูกันแน่นๆนะครับนี่โช้คสตั๊ดนะครับปรับได้นะนี่สวยๆเลยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่เลยแน่นๆแน่นๆจุกๆสวยงาม
ลูกพี่ขายฮาร์เลย์มาทำโช้คนะครับ ขายฮาร์เลย์สองคันมาทำโช้ค ไม่รักจริงไม่ทำนะ
เรามาดูต่อชุดทีมงานช่างแปดแปดแปดนะครับทำช่วงล่างกันต่อนะถอดของเก่าใส่ของใหม่เข้าไปนี่แรมๆนะครับ sub tank สวยๆจาก Profender นะเพื่อนๆงามโคตรโคตรไม่กันนางฟ้านะครับผมทีมชานช่างนี่เราก็เร่งมือทำนะครับสวยงามมากนี่จะเป็นชุดสตั๊ดบวกสปริงนะครับโช้คด้วยนะครับชุดหลังนะอ่าเรามาดูทีมงานช่างทำข้างหน้าให้เสร็จก่อนนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็บรรจงใส่ล้อเข้าไปอ่าขันน็อตยึดแหลกยึดอะไรให้แน่นนะครับอ่ามาต่อที่สปริงซับแรงด้านหลังนะครับอ่า
มันอยู่ฝั่งไหนเพื่อน
เริ่มใส่จากด้านขวาก่อนนะอ่าทีมงานช่างเราก็ปานีตเหลือเกินนะครับอ่าปรับแต่งองศาปรับแต่งค่าความหนืดได้แล้วนะครับทำกันจนมืดเลยทีเดียวนะครับนี่ชุดเก่าที่เราถอดมานะครับผมชุดช่วงล่างเอายิงน็อตให้แน่นเอาห้อยลงนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ
น็อตตัวเนี้ย ตัวหลังไม่ถึงนี่ อะไรเก่ามันอ่ะ